ดวงหทัยมังกรตอนที่สิบทางด้านเหยียนอิงหลาน หลังจากที่ฟื้นตัวได้ไม่นาน พอรับร่างเหวินเว่ยหลงและจางกุ้ยเฟย เธอก็หันไปมองชางหลิวที่กำลังจัดเตรียมยาให้เธอดื่ม ก็เอ่ยถามบางอย่างกับชางหลิว เจ้าน่ะฮ่องเต้มีพระสนมกี่คนกัน เหยียนอิงหลานถามด้วยความอยากรู้ ชางหลิวถึงกับชะงักทันที ก่อนจะตอบเนิบๆว่า มีเยอะ แต่ที่มีตำแหน่งจริงๆตอนนี้มีอยู่แล้วเหลือเพียงพระสนมกุ้ยเฟยเท่านั้น พวกนางไปไหนกัน โดนประหาร บางคนก็ถูกลดตำแหน่งส่งไปตำหนักเย็นตลอดชีวิต ชางหลิวตอบโดยไม่ได้เอะใจอะไรเลยว่า เหยียนอิงหลานจะอยากรู้ไปทำไม แต่แน่นอนว่าเรื่องนี้จะต้องถึงหูพระสนมกุ้ยเฟย แล้วทำไมพระสนมกุ้ยเฟยถึงไม่โดน เจ้านี่ พระสนมกุ้ยเฟยเป็นคนโปรดของฮ่องเต้ พระองค์ทรงรักมาก และที่พระสนมอื่นๆต้องโทษเช่นนั้น เพราะอิจฉาริษยาพระสนมกุ้ยเฟย คิดจะฆ่าพระสนมด้วยวิธีสกปรก อย่าได้พูดเช่นนั้นอีก ไม่เช่นนั้น หัวของเจ้าจะไม่ได้อยู่บนบ่าอีกแน่ ชางหลิวเริ่มไม่พอใจกับคำพูดของอีกฝ่าย กล้าดียังไงมาพูดเช่นนี้ ออกมา รักมากงั้นสิ เหยียนอิงหลานพึมพำเบาๆ หากรักมากทำไมถึงไม่แต่งตั้งเป็นฮองเฮากัน ชางหลิวที่ทำหน้าที่ดูแล เหยียนอิงหลานจนให้นางพักผ่อนเรียบร้อย ก็หนีออกมาจากกระโจมนั้น ไปหาพระสนมนายสุดที่รักของตน เพื่อนำสิ่งที่เหยียนอิงหลานพูดไปบอกจางกุ้ยเฟย เพราะชางหลิวคิดว่านางต้องมีอะไรแอบแฝงเป็นแน่ ชางหลิวเจ้ามาทำไมไม่ดูแลเหยียนอิงหลานกัน จางกุ้ยเฟยเห็นชางหลิวเดินเข้ามาในกระโจมจึงเอ่ยถาม นางพักผ่อนแล้วเพคะ พระสนมเพคะ หม่อมฉันว่านางไม่น่าไว้ใจนะเพคะ เจ้าพูดเหมือนฝ่าบาทจริงๆ เจ้าคิดมากไปเองหรือเปล่า นางเป็นผู้หญิงชาวบ้านเองนะ พระสนมเพคะ นางถามถึงเรื่องฝ่าบาทมีพระสนมกี่คนด้วยนะเพคะ นางก็แค่อยากรู้เองน่ะ เจ้าคิดมากไปแล้ว เอาอย่างนี้ หากเจ้าเห็นว่านางทำอะไรแปลกๆไปก็มาบอกข้า ข้าจะไปถามนางดู จางกุ้ยเฟยไม่อยากจะคิดว่าผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาจะดูไม่น่าไว้ใจ หรือมีอะไรแอบแฝงในใจ หญิงสาวบอบบางแบบนั้นจะทำอะไรได้กัน ในยามจื่อเหล่าทหารที่ทำหน้าที่คุ้มกันอย่างเข้มงวด เนื่องจากในตอนค่ำมืดเช่นนี้ อาจมีโจรบุกรุกเข้ามา เหล่านางกำนัลที่ติดตามมาด้วยก็นอนหลับพักผ่อนกัน แม้แต่ช้างหลิวที่นอนเฝ้าเหยียนอิงหลาน อยู่ภายในกระโจม เหยียนอิงหลานตื่นขึ้นมาในช่วงค่ำ แอบออกมาจากกระโจมโดยไม่ให้ช้างหลิวรู้ เธอเดินตามหากระโจมของหวนเว่ยหลงไปเรื่อยๆ จนเจอ เธอหลบอยู่ด้านหลังกระโจมโดยไม่มีใครเห็นเลย เธอได้ยินทุกอย่างที่หวนเว่ยหลง พูดคุยกับจางกุ้ยเฟย ฝ่าบาทจะทำอะไรเพคะ นี่มันไม่ใช่ตำหนักในวังนะเพคะ ทหารก็เฝ้ายามอยู่ด้านนอก จางกุ้ยเฟยพูดขึ้น เพราะหวนเว่ยหลงเข้ามาโอบกอด ปลดเสื้อคลุมของเธอออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย คิดซะว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะ เหวินเว่ยหลงไม่พูดเปล่าและไม่ยอมให้เธอเถียงอะไรอีกริมฝีปากจุบจางกุ้ยเฟยอย่างนุ่มนวลทหารที่กำลังเฝ้ายามอยู่หน้ากระโจมถึงกับต้องกลั้นหายใจกับเสียงที่ได้ยินแม้แต่คนที่ยืนแอบฟังอยู่ด้านหลัง เห็นอย่างชัดเจนเพราะแสงไฟสลัวทำให้เธอเห็นแม้แต่คำพูดก็ได้ยินทุกคำในตาร้อนเหมือนมีไฟสุมอยู่ความรู้สึกที่อยากได้อยากมีกำลังเข้าครอบครองเธอไม่อยากทนฟังเสียงของคนที่พอดรักกันจึงเดินกลับเข้าไปในกระโจมและวางแผนอะไรบางอย่าง ในเช้าของอีกวันเหยียนอิงหลานตื่นแต่เช้าเพื่อมารอพบเวินเว่ยหลงแต่ไม่เป็นดังที่คาดไว้กลับพบจางกุ้ยเฟยที่เดินออกมาจากกระโจมเป็นคนแรกนางไม่รอให้จางกุ้ยเฟยเห็นรีบหลบเข้าไปในกระโจมของตนก่อนแต่ก็ไม่พลาดสายตาอันเฉียบคมของจางกุ้ยเฟยไปได้จางกุ้ยเฟยเห็นทุกการกระทำของเหยียนอิงหลาน นึกถึงคำพูดของเวินเว่ยหลงและชางหลิวที่ว่านางผู้นั้นไม่น่าไว้ใจ จะนำปัญหาต่างๆเข้ามา ตึกตัก เสียงปานรูปหงส์ที่อยู่แผ่นหลังเต้นขึ้นมาราวกับจะบอกอะไร มีเสียงกระซิบอยู่ในหัวมันดังขึ้นมาอย่างชัดเจน ระวัง ดวงตาเบิกกว้างอย่างตกใจปานรูปหงส์กำลังบอกให้นางระวังระวังจากอะไรผู้หญิงคนนั้นหรือ นางไม่อยากจะเชื่อคิดอะไรอยู่ซินเอ๋อเหวินเว่ยหลงเดินออกมายังนอกกระโจมพบจางกุ้ยเฟยยืนเหม่อนิ่งไม่ขยับไปไหน เป็นครั้งที่สองแล้วที่นางไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาช่างน่าตีให้ตายนักเปล่าเพคะ เธอรีบหันมาตอบเขาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเปล่าอะไรกันเจ้าไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาเป็นครั้งที่สองแล้วนะเขาบ่นอย่างน้อยใจขอโทษจริงๆเพคะอย่าน้อยใจไปเลยเธอเดินเข้ามาโอบรอบแขนแกร่งอย่างออดอ้อนวันพรุ่งนี้ข้าจะกลับวัง ทำไมเร็วนักล่ะเพคะแล้วเหยียนอิงหลานเล่าก็ให้นางไปตามทางของนางสินางมาทางไหนก็ไปทางนั้นเขาตอบอย่างตรงๆโดยไม่สนใจเลยว่ามีคนได้ยินทุกคำของเขาอยู่ที่ไหนสักแห่ง ตามใจฝ่าบาทเพคะเธอไม่อยากจะโต้เถียงอะไรให้มากความการที่ปล่อยเหยียนอิงหลานให้ไป ก็ดี ถ้าหากให้นางอยู่ต่อ มีหวังเธอคงได้เป็นศัตรูกันเข้าสักวันในใจมันร่ำบอกมาเช่นนั้น ทางด้านเหยียนอิงหลานเธอหลบอยู่ภายในกระโจมถึงแม้กระโจมจะไม่ได้อยู่ ใกล้กันแต่เธอก็ได้ยินทุกคำของเวินเว่ยหลงเธอรู้สึกเจ็บจนจุกที่อกเธอไม่ยอมกลับไปอยู่ในสภาพของชาวบ้านที่ต้องหาเลี้ยงตนเองไปวันๆเธอต้องการความสบายข้าต้องทำอะไรสักอย่าง เหยียนอิงหลานพูดกับตัวเองและรอคอยเวลา ในยามอุ้ยเหยียนอิงหลานเดินออกมาจากกระโจมมองหาเหวินเว่ยหลงและจางกุ้ยเฟยก่อนจะพบว่าชางหลิวและจางกุ้ยเฟยนั้นไม่อยู่มีเพียงเหวินเว่ยหลงเท่านั้นที่อยู่ภายในกระโจมนอนพักผ่อนอยู่ส่วนด้านจางกุ้ยเฟยและชางหลิวนั้นออกไปเล่นน้ำหลังท้ายที่ตั้งของกระโจมถึงหนึ่งกิโลอีกนานกว่าจะกลับเหยียนอิงหลานยกยิ้มที่มุมปากไม่นึกเลยว่าสวรรค์จะเห็นเป็นใจเปิดโอกาสให้นางเร็วถึงเพียงนี้เหยียนอิงหลานแอบลอบเข้า มาภายในกระโจมของเหวินเว่ยหลงสำเร็จ เธอพบว่าเขานอนหลับโดยไม่รู้ตัวเลยสักนิดว่ามีคนบุกรุกเข้ามาเหยียนอิงหลานเดินตรงเข้าไปใกล้จ้องมองใบหน้าอันหลงไหลนั้นอยู่นานภายในจิตใจแปลเปลี่ยนเป็นความต้องการ ทางด้านจางกุ้ยเฟยและชางหลิวร่างบางที่กำลังสาดน้ำไปมาอย่างสนุกสนานกับชางหลิวโดยไม่นึกคิดถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นจู่ๆปานที่แผ่นหลังส่องแสงสีทองสาดไปทั่วภาพเหยียนอิงหลางกำลังถอดเสื้อผ้าของเธอตรงหน้ามีเหวินเว่ยหลงที่กำลังนอนอย่างสบายไม่รู้อะไรเลยพลันแสงสีทองก็หายไปจางกุ้ยเฟยลืมตาขึ้นดวงตาคมแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงความโกรธเข้าครอบงำเหยียนอิงหลานไม่สมควรได้อยู่ดีแน่พระสนมเพคะทรงเป็นอะไรเพคะ ชางหลิวเมื่อเห็นนายสาวดวงตาแดงก่ำก็นึกหวั่นกลัวอยู่เล็กน้อยเราจะกลับที่พักเร็วเข้าก่อนที่จะไม่ทันการ จางกุ้ยเฟยลุกขึ้นออกจากน้ำหยิบอาภรณ์มาสวมใส่รีบควบม้ากลับไปที่กระโจมอย่างรวดเร็วไม่รีรอชางหลิวแม้แต่น้อย ทางด้านเหยียนอิงหลางเธอค่อยๆปลดปลายเชือกที่ผูกปมของชุดออก เปิดเผยให้เห็นไหล่เนียนขาวเสื้อผ้าตกลงไปกองอยู่บนพื้นจนหมดสิ้นร่างที่ไร้สิ่งปกปิดก้าวเข้าไปหาเหวินเว่ยหลงอย่างช้าๆมือเรียวจับใบหน้าของเหวินเว่ยหลงอย่างแผ่วเบาเพราะกลัวคนตรงหน้าจะตื่นขึ้นมาเสียก่อน เธอหมอบคลานเข้าไปนอนข้างกายแต่แล้วเธอก็ถูกใครบางคนชักมือเธอเอาไว้ก่อนที่เธอจะสะบัดลงจากเตียงตามมาด้วยเพี้ย เสียงตบดังลั่นใบหน้าเล็กหันไปตามแรงตบเลือดซึมที่มุมปากใบหน้าเต็มไปด้วยรอยฝ่ามือของคนบางคน อย่าได้บังอาจมาแตะต้องสามีข้าหญิงสกปรก จางกุ้ยเฟยพูดขึ้นเธอรีบเข้ามาภายในกระโจมเห็นเหยียนอิงหลานเปลือยกายกำลังจะขึ้นไปนอนข้างกายเขาความเกลียดชังหญิงตรงหน้าที่ไม่เคยมีให้กลับมีมากยิ่งเสียกว่าอะไรดวงตาที่แดงก่ำด้วยความเกลียดรีบถลาเข้าไปดึงร่างของนางออกก่อนจะตบเหยียนอิงหลานด้วยความแรง พระพระสนมเหยียนอิงหลานพูดด้วยความตกใจมือจับหน้าตนเองที่ถูกตบอย่างแรงด้วยความเจ็บ เจ้าคิดว่าที่นี่เป็นหอนางโลมหรืออย่างไรเหยียนอิงหรานรีบกอบโกยเสื้อผ้าวิ่งออกจากกระโจมไปด้วยความอายและแค้นซินเอ๋อเจ้าใจเย็นๆลงหน่อยนะเหวินเว่ยหลงจับไหล่บางของเธอบอกให้เธอใจเย็นลงแต่เรื่องแบบนี้ใครจะเย็นลงได้กันฝ่าบาทเพคะทำไมฝ่าบาทถึงได้นอนไม่รู้ร้อนหรือหนาวเลยไม่รู้ตัวเลยหรือว่านางเข้ามาถ้าหม่อมฉันไม่เข้ามาซะก่อนป่านนี้นางคงเรียกร้องให้ฝ่าบาทรับผิดชอบนางไปแล้ว เธอหันมาบ่นเขาอย่างทนไม่ได้เป็นถึงฮ่องเต้กลับไม่ระวังตัวเอาเสียเลย เออซินเอ๋อนางก็ยังไม่ได้ทำอะไรข้าเสียหน่อยอีกอย่างข้าไม่ผิดเจ้าทิ้งข้าไปเล่นน้ำเองนะนี่ฝ่าบาทจะบอกว่านางไม่ผิดฝ่าบาทไม่ผิดแต่หม่อมฉันผิดหรือเพคะ เปล่านะข้าไม่ได้พูดแบบนั้นนะซินเอ๋อ ข้าว่าเรามาปรับความเข้าใจกันหน่อย เหวินเว่ยหลงจูงมือเธอเข้ามานั่งที่เตียงมือหนาลูบมือเธอไปมา อย่างแผ่วเบาแต่เธอกลับสะบัดออก ไม่เพคะหม่อมฉันไม่มีอารมณ์หม่อมฉันจะหาตัวนางมาคุยให้รู้เรื่อง จางกุ้ยเฟยสะบัดตัวหนีออกจากกระโจมไปปล่อยให้เหวินเว่ยหลงอารมณ์ค้างอย่างช่วยไม่ได้แต่แน่นอนว่าคืนนี้นางต้องไม่รอด ทหารออกไปตามหาเหยียนอิงหลานให้พบ จางกุ้ยเฟยก้าวออกมาจากที่กระโจมไม่กี่ก้าวก่อนจะพูดเสียงดัง ทหารออกไปตามหาเหยียนอิงหลานให้พบ จางกุ้ยเฟยก้าวออกมาจากนอกกระโจมไม่กี่ก้าวก่อนจะพูดเสียงดังสั่งให้เหล่าทหารทุกคนค้นตัวเหยียนอิงหลานให้พบเธอมั่นใจว่านางไม่ไปไหนไกลและนางจะต้องกลับมาอีกแน่เหยียนอิงหลานวิ่งหนีออกจากกระโจมที่ตั้งของพวกเขาสองคนได้ไม่ไกลนัก รีบใส่เสื้อผ้าก่อนจะวิ่งหนีต่อก่อนที่ทหารเหล่านั้นจะตามเธอมาเจอ แต่เหยียนอิงหลานก็หนีเสือปะจระเข้เธอหลงเข้ามาในกองโจร จะหนีก็หนีไม่พ้นเธอถูกจับได้เสียก่อนเธอถูกลากตัวมาให้หัวหน้ากองโจร เหยียนอิงหลานคิดหาวิธีต่างๆที่จะรอดออกไปจากที่นี่พลันเห็นหัวหน้ากองโจรก็คิดอะไรออกได้โปรดอย่าทำอะไรข้าเลยนะเจ้าคะข้ายอมแล้วเหยียนอิงหลานพูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัวแต่ในใจกลับไม่เป็นเช่นนั้นเลยเจ้าพรวดพราดเข้ามาที่กองของข้าเองแม่นาง หัวหน้าโจรพูดขึ้นจ้องมองใบหน้าของเหยียนอิงหลานอย่างกระหายเขาไม่ได้แตะหญิงใดมานานพอสมควร หากท่านไม่ฆ่าข้าข้าจะพาท่านไปปล้นขบวนขุนนางผู้หนึ่งภรรยาของงามนักหนาหากท่านปล้นและฆ่าสามีนางได้ท่านก็จะได้ทั้งทรัพย์สิน และสาวงามเลยนะเจ้าคะ เหยียนอิงหลานที่คุกเข่าอยู่กับพื้นลุกขึ้นเดินเข้ามาหาหัวหน้าโจรมือบางลูบไล้ไปทั่วแผ่นอกบอกถึงที่ตั้งของวนเว่ยหลงและจางกุ้ยเฟยหากบอกว่าพวกเขาเป็นถึงฮ่องเต้และพระสนมหัวหน้าโจรผู้นี้คงไม่อาจกล้า จึงพูดว่าเพียงขุนนางหนึ่งเท่านั้น เจ้ารู้ได้เช่นไร ก็เพราะว่าข้าเพิ่งมาจากที่นั่นไงล่ะ ตกลงข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าข้าจะไม่ทำอะไรเจ้า หัวหน้าโจรร้างเอวบางเข้ามาไว้ โน้มลงจุ่มพิษอย่างหิวกระหาย เหยียนอิงหลานไม่แม้แต่จะขัดขืนอะไร ปล่อยให้เขาทำทุกอย่างให้สมใจ และแก้แค้นให้เธอ